คุณผู้ฟังคะวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงหมอลำบ้านเรา วันนี้มีอยู่โพสต์โพสต์หนึ่งที่สะดุดตาแอดพอสมควร แอดก็เลยหยิบเรื่องราวนี้มาพูดมานำเสนอและมาช่วยกันวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นกันนะคะ ข้อความนี้มีเนื้อหาใจความประมาณว่าเท่าที่สังเกตมา เอฟ ซี ใจเกินร้อยนิสัยดีกว่าเพื่อน ไม่ว่าให้ใคร ไม่ตามด่าคน บอยแอน ดูแพง ดูมีระดับ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานาเลยค่ะ คอมเมนต์ในกลุ่มของบ้าน เอ บี บ้าง แล้วก็เป็นคอมเมนต์จาก เอฟ ซี จากหลายๆบ้านบ้าง แล้วก็อาจจะเป็นคอมเมนต์ที่เป็นกลุ่มอวตารด้วย คุณผู้ชมคะ ก่อนที่จะไปเจาะลึกถึงรายละเอียด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและช่องเจาะข่าวสยาม คุณผู้ฟังคะ กับเนื้อหาที่แอดได้พูดไปก่อนหน้านั้น ต้นคลิป กับข้อความที่ว่าเท่าที่สังเกตมา เอฟ ซี ใจเกินร้อยนิสัยดีที่สุด ไม่เคยว่าให้ใคร ไม่เคยตามด่าใคร คุณบอยและก็คุณแอน ดูดีแล้วก็ดูแพงมีระดับ แล้วต่อจากนั้นจะมีคอมเมนต์ แล้ววันนี้คลิปนี้ข่าวนี้ แอดได้หยิบคอมเมนต์ของเหล่าบรรดา เอฟ ซี ทั้งจะเป็นหลายๆกลุ่มและที่สำคัญ มาจากบ้าน A เอ บี ค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวยกตัวอย่างจากคอมเมนต์แรกเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพวก เอฟ ซี แบบกลุ่มทั่วไปที่เข้ามาติดตามศิลปินนะคะ ที่เห็นไม่ด่าคนนอกบ้าน ก็เพราะว่าด่ากันอยู่แต่ในบ้านจ้า เอฟ ซี ปสด บ้านนี้ไม่คือใคร จะไม่ไปปสดที่อื่น เที่ยวทักหาศิลปิน มโนสร้างประเด็นอยู่แค่ในบ้าน ก็เลยได้แค่ด่ากันในบ้านส่วนอีกเรื่องคือทั้งแอดมินและก็ศิลปินจะเตือนแฟนคลับเสมอทุกครั้งที่มีการออกนอกลู่นอกทาง ก็จะไม่ถือหางกัน อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ถ้าจะติติงกันเรื่องผลงานก็เห็นด้วยนะ แต่บางคนประสาทวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวบางคนก็เยอะอยากจะให้พระเอกคนนั้น อยากจะให้นางเอกคนนี้ รับบทโน่นนี่ เอาง่ายๆคือ ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับวงอื่นหรอก เพราะ อ่า ด่ากันในบ้านก็เป็นประสาทเหนื่อยพอแล้ว เม้นนี้ค่ะ รัก เอ บี ที่สุด และอีกหลายๆโพสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ คืออาจจะมีบ้างแหละที่จะมีโพสต์จาก เอฟ ซี ทั่วไป แล้วก็ เอฟ ซี อวตาร คำว่าอวตารนั่นก็คืออาจจะเป็นพวกที่ก่อวอร์ด คุณผู้ฟังคิดและวิเคราะห์ตามนะคะ สิ่งที่แอดพูด มันจะมีทั้งสองด้านในโพสต์เดียว ถ้าคุณคิดเชิงลบ เขาก็จะมองว่าโพสต์นี้อวยกันอวยกันเองหรือเปล่า เหมือนยุให้ตีกัน แต่ถ้าจะเป็นอีกโพสต์หนึ่งในคิดทางเชิงบวกก็จะมาจากกลุ่มบ้าน เอ บี ที่รักแอนบอยจริงๆ แต่แอดอยากจะบอกไว้ว่าทุกความคิดเห็นไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะแต่ละคน ก็อย่างที่เราเข้าใจกันว่ามันก็มีหมอลำหลายคณะ ไม่ได้ไม่ได้ว่ามีแค่ใจเกินร้อย ระเบียบวาทะศิลป์ ประถมบันเทิงศิลป์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเหล่าบรรดา เอฟ ซี ที่ไปติดตามศิลปินคณะคณะนั้นๆ เขาก็มีความชื่นชอบส่วนบุคคล แต่โพสต์นี้แอดกลับมองไปว่าเขาน่าจะรักใจเกินร้อยและเป็นแฟนคลับของใจเกินร้อยจริงๆ อันนี้แอดคิดในเชิงการวิเคราะห์ข่าวนะคะ สำหรับคอมเมนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ผิดค่ะที่ทุกคนจะพิมพ์ออกมา ให้ทุกคนเขารู้ว่าคุณสื่อยังไงกับความคิดของคุณ แต่ที่สำคัญเลย การให้เกียรติ การให้เกียรติกัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน นักแสดง อะไรต่างๆที่อยู่ในวงนั้นๆ และแอดจะบอกอย่างหนึ่งคือที่แอดนำเสนอข่าวของใจเกินร้อยบ่อยๆ นำเสนอข่าวของคุณแอน คุณบอยบ่อยๆ คือแอดอยากจะบอกและชื่นชมจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวย แอดชื่นชอบจริงๆจากใจจริง เพราะว่าเขามีความพร้อมหลายๆด้าน ทั้งองค์กร อ่ะ เราจะเรียกได้ว่าทั้งองค์กรเลย ถามว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แอดให้เลย แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เผื่อไว้ความผิดพลาดกันพลาด นี่เลยค่ะในสิ่งที่ใจเกินร้อยพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างกับใจเกินร้อยปีที่แปด และไม่แปลกใจว่าทำไมโพสต์นี้ได้ออกมาชื่นชม สิ่งหนึ่งที่เขาพูดถูกใจแอด และเขาพูดได้ชัดเจนคือว่าไม่ตามไปด่าใครนอกบ้าน แค่มีปัญหาในบ้านน่ะ ก็พอแล้ว แล้วให้สังเกตอย่างหนึ่งคือผู้บริหารสองคนนี้ไม่ตามจิกไม่ตามด่าไม่โพสต์ด่าใครถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆอย่างสองโพสต์ที่ผ่านมา อันนี้คือเขาไม่ไหวแล้วจริงๆกับการก้าวล่วงก้าวล้ำขอบเขตของเขาที่คุณบอยได้ออกมาโพสต์ เวลาเราจะวิเคราะห์ข่าวหรือว่าเราจะพูดถึงศิลปินท่านไหนหรือหมอลำคณะไหนสิ่งหนึ่ง ที่แอดอยากจะฝากบอกก็คือในเรื่องของการกลั่นกรองความคิดแล้ว กว่าเราจะพิมพ์ออกมาแล้วเมื่อไหร่ที่คุณพิมพ์ออกมาแล้วคุณกดโพสต์ คุณต้องคิดตามว่าผลกระทบมันกระทบถึงศิลปินหรือเปล่า หรือว่าส่วนตัวคุณจะโดนทัวร์ลงคุณก็คงไม่มานั่งสนใจเพราะส่วนตัวแอดแอดเจอแล้ว มีคนโพสต์แล้วแอดก็เข้าไป ไปติงเขานิดนึงแหละ แต่แอดโดนสวนกลับมาเหมือนกับว่าถ้ารู้อย่างเงี้ยจะโพสต์ให้ ลบมากกว่านี้ แค่นี้จิตใจคุณก็ลบแล้วเพราะฉะนั้น สิ่งที่แอดอยากจะฝากไว้เลยกับเรื่องของการโพสต์หรือการอะไรก็ช่าง มันมีทั้งเหรียญมันยังมีสองหน้าคุณผู้ฟังคะและเหรียญน่ะมันมีสองหน้า หน้าหนึ่งดีอีกหน้าหนึ่งก็ต้องมีปัญหาแล้วแหละ มันก็เหมือนกันเปรียบเทียบว่าเราจะโพสต์อะไร คือบางคนอาจจะโพสต์เพื่อความคึกคะนองแต่บางคนอาจจะโพสต์ เพื่อ ชื่นชมศิลปินที่เขารักจริงๆ แต่แอดกล้าพูดได้เลยว่าศิลปินใจเกินร้อยและแฟนคลับของบ้าน เอ บี น่ารักแทบจะทุกคนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ารักเป็นกันเองค่ะ สุดท้ายแล้วคุณผู้ฟังคะแอดสรุปจบเลยกับคลิปนี้ว่าการโพสต์สำหรับคลิปนี้ อาจจะยินอาจจะเป็นการชื่นชมและก็ยินดีกับกลุ่มของบ้าน เอ บี แต่ กลุ่มของบ้านอื่นหรืออวตารทั้งหลายที่เข้ามาก่อวอร์ดคิดลบเพื่อให้ตีกัน ขอให้เกียรตินิดนึง ขอให้เกียรติในเรื่องของ ศิลปินที่คุณได้พิมพ์ลงไป นะคะ สุดท้ายแล้วขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามและรับชมกับทุกๆคลิปที่แอดได้นำเสนอสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของศิลปินท่านไหนนั้นฝากคุณผู้ฟังทุกท่านติดตามและรับชมทางช่องเจาะข่าวสยามสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ